สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะ มานี่ช่วงนี้ก็จะเห็นแต่หิมะจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์หิมะเนาะ เขาย่างไปเฮ็ดงานนำกันพี่น้อง คอยระวังไปเนาะ คอยระวังย่างก็คอยระวังเอาแต่เบิ่ง รถแล่น ลำบากเลยพี่น้องรถแล่นลำบากบักขนาดเลย รถแล่นบ่ได้เพราะว่ามันมื่นหน้ามื่นหลังให้สิให้พี่น้องห้อยรถ แล่นมันก็สแลบหน้าสแลบหลังเด้มันลื่น เดี๋ยวมันก็สิส้นกันเนาะเพราะมันอันตรายเขาก็บ่แล่นนะเขาก็จอดต้องมองแต่แม่งเนี่ยนะ รถเขาก็จอดเต็มหมดเลยแถวนี้เพราะว่าเขาไปบ่ได้ นะตอนนี้ฝนตกจ้าฝนตกปล่อยๆเพราะ ตกแห้งๆในเธอเทะละลายหิมะ บ่อยากให้มันตกเนาะ ให้มันละลายหิมะออกให้หมด มันสิได้ ต้องลำบาก เป็นไงบ่ คอยกระย่างจ้องเจาะไปเอาค่อยๆไป บ่เห็นบ่รถมันลื่นขนาดใด มันลื่น มันลื่นมองนี่มันไข่แน่เด้มันบ่มองอันมองอันชันมองนะพี่น้องมองเนินนะมันลงเนินบ่ได้ มันลงเนินมันคือสแลบไปทั่วอันตราย เนาะ นี่แหละพี่น้องไป จังไดก็ต้องไปเนาะเฮา หนาวก็ต้องอยู่ร้อนก็ต้องไปสิล่ะ เฮ็ดจังไดได้ คนทำงาน พี่น้องเบิ่งข้างกำแพง <laughs> พี่น้องบ่งามบ่ งามไม่ได้อันตราย งามแต่อันตรายเนาะ มันเบิ่งงามอะแต่มันอัน สำหรับพยางอันตรายมากเลยสำหรับรถแลนไปว่าที่ว่า อัน มันเป็นอัน น้ำแข็งนะ แต่ก็มันฝ่าฝนตกมากกับใครแน่ยุ่มฝ่ามันละลายมันอะนะ ฝ่าฝนตกมากใครแน่ ให้ฝ่าฝนเด้อพี่น้องเอ้ย เทวดาเอ้ยฝ่าฝนตกลงมา สิได้หมด โอ้ย เบิ่งเบิ่ง เป็นทะเลหิมะเลย นี่มองนี่พี่น้องเห็นบ่ มันลื่นขนาดใด เบิ่งรถค่อยๆย่องไป นั่นเพิ่นค่อยๆไปนะเพิ่นบ่ได้ไปเร็วนะ ไปเร็วบ่ได้ พี่น้องเบิ่ง เต็มเนินเลย หิมะเต็มเนินเลย เต็มต้นไม้อะมันละลาย ดีแต่ว่ามันละลายลงดีนะ แต่มันละลายลงนะ อันบ่จังสันนี่ มันสิคูใส่หัวก่อนบ่นอนนี่ กิ่งไม้ไม่ได้ทำแข็งจับ <laughs> หมามันดีใจ มันไหลเล่นหิมะ ให้พี่น้อง พี่น้องเบิ้ง เบิ้ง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 ให้เบิ้งหิมะ ข่อยออกมาแต่บ้านแต่เว้นจักน้อยเพราะว่า ย่านมันนั่นย่างไปลำบาก ต้องค่อยๆไป อึ๊บ ยองย่อยองย่อ น้องเบิ้ง เขาค่อยๆขึ้นมาโอ้ยรถรัฐบาลเขามาเกตถนน ดีนะน่ะเขามาเกตถนนให้ เขาบ่ตันขึ้นบ่ได้นะ เห็นมามุนนี่มุนอุยปุยเลย โอ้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  <laughs> เออเย่ โอ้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 ได้ happy <laughs> หมาไปเล่นหิมะ หมาไปเล่นหิมะ มาพี่น้องยามไปงานน้ำกัน ไป ขอจะไปเบิ่งมีรถเมล์บ่บุญนี่ รักมีรถเมล์บ่บุญ คิดว่ารถเมล์แล่นได้นะเพราะว่า เขาเกตถนน เขาเกตถนนอยู่นะเขาแล่นได้อยู่รถอันเขามีรถเกตถนนเขาโรยเกลือน้ำเขาโรยขี้ดินทรายก็โรยเกลือ นะ เขาก็พาพี่น้องมาเบิ่ง ช่วงนี้ก็จะเป็นสีจักน้อยนี่พี่น้องเนาะอย่าเบื่อกันเด้อ เดี๋ยวค่อย ไปเมืองไทยก่อนค่อยจะถ่ายแดดให้พี่น้องได้เบิ่ง <laughs> ค่อยจะไป ถ่ายแดดพี่น้องได้เบิ่งบ้านนี่ สลับจับเปลี่ยนกัน โอ้ยเมิน เมินหลายพี่น้อง เมินเมินเมิน โอ้ย ลมแห้ง ลมหลาย รถก็มีแต่น้ำแข็ง รถมีแต่หิมะ โอ้ย เหมือน ระเบิงรถ โฮมผ้าห่มสีขาว รถโฮมหิมะ รถได้นั่น โอ้ จืดหมดเลย โอ้ยลมพี่น้อง โทษที่จักน้อยนะพี่น้องมันลมเนาะ มันเฝ้าตกเฝ้าแล้วซะ เฝ้ามามันหมดบ่แม่นว่า ฮอดเดือนเมษาก็มาตกอีกเด้อล่ะ อาทิตย์นี้สิตกทั้งอาทิตย์นี่ล่ะหิมะก็ได้ จังไดได้พี่น้อง แม้กระทั่งเมืองไทยช่วงนี้ก็ยังหนาวเลยธรรมดามันก็สิร้อนนะคือจังหนาว อากาศเนาะโลกมันแปรปรวนโลกมันเปลี่ยนนะพี่น้องเนาะ อากาศมันเปลี่ยนทั่วโลก เป็นกันคือกันทั่วโลก ดีแต่ว่าฝนมาดีแต่ว่าฝนมาใส่ แต่บ่มีฝนนะพี่น้องเอ้ย แข็งเปิกเลยนี่ นี่ ทางพยาง ดีแต่ว่ามีฝน ขอบคุณพระเจ้า ที่มีฝนตกลงมา ฝนตกลงมาใส่แล้วก็ละลาย แต่บ่มีฝนโอ้โห ประเทศไทย ไปเสร็จบ่เป็น โอ้ หิมะตกแท้ เฉียดหัว โอ้ยมอง รถแม่ข่อยมันค่อยๆข้านขึ้นเดี๋ยวข่อยสิพาพี่น้องไปเบิ่งหมอง ถนนใหญ่รถค่อยๆ ขึ้น โอ้ หนาวหนาว หนาวจนมึนหมดแล้ว หนาวจนมึนหมดแล้วพี่น้อง หนาวแห้ง อึบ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  ยางมาจากนั้นมันนี่มันมีหมอง นี่มันเป็นอัน ยังมาท่านได้แข็งพี่น้องโอ้ มันมาท่านได้แข็ง ยังดังยางได้เร็วอยู่ ยางหมอมันเป็นปุยๆเห็นไหมมันเห็นมันนี่ เอาบ่ ก็เป็นยางหมอเนี่ยเอาเนี่ย หลาย เบิ่งรถก็ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆมา ดีนะตอนนี้มันฝน ตอนนี้ฝนบางอ่ะ ครึ่งชั่วโมงที่แล้วหิมะ ตอนนี้ฝน อึ๊บอึ๊บ โอ้ ไม่จืนแท้ ไม่แต่หิมะ เราบังพับนี่ บังพับ ไม่แต่หิมะเลย มองนี้มองอันนั้นคือเคยบอกพี่น้องฟังเนาะมองนี้มอง ที่ก็นั่นนะพี่น้องเนี่ยเขาจะให้พี่น้องเบิ้ง มองก็เติมมันรถเสียบไฟฟ้านะพี่น้องมองก็จะ ชาร์จไฟฟ้ารถยนต์เนี่ย มองนี่ เขาสิมาชาร์จไฟฟ้ารถยนต์มองนี่ คันบ้านเขาก็ว่า คือจังปั๊มเนาะปั๊ม อันนี้สำหรับรถอันที่ใส่อัน ไฟฟ้าเขามาเสียบมาชาร์จมองหัน ซากุระเริ่มออกดอกแล้วเป็นบางส่วนแล้ว อันนี้ เป็นบ้านเรื่องคนชรา บ้าน เรื่องคนชราเนาะ สองหลังติดกันอันนี้เป็น shop อันนี้เป็นผับ มีเสียงอะไรพี่น้องเอ้ย มันมีแต่เงินที่ซื้อกินแล้วมู่เฮา นี่ เฮาก็หาเฮ็ดงานเดี๋ยวบัดนี้ เขาก็ขายเฮาก็เฮ็ดงาน <laughs> โอ้ยดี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 ถนน ใครแน่เขามาเกต รัฐบาลเขามาเกตถนนพี่น้อง ใครแน่ นี่รถแล่นขึ้นได้ รถคันนั้นค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้นเอา อึ๊บ จื้น พี่น้องเบิ้งต้นซากุระ ต้นซากุระมีแต่หิมะทั้งนั้นเลย นี่ มีแต่หิมะจับ โอ้รถก็ได้ หลายพันโล ถ่ายจะฆ่าคนพี่น้องถ้าไฟแดงก่อนน่าจะขามไป รถติดไฟแดงให้พี่น้องได้เบิ่งให้ตรงขามก่อน โอ้ ค่อยไป พี่น้องเบิ่งถนนมันชันขนาดใดเกิดมันชันแล้วก็ เกิดว่าหิมะบ่เท่าบ่เศร้าตกนะแล่นบ่ทันใดนะมันนี่แต่หิมะมันเศร้าตกแล้วรถอันรัฐบาลก็มาเกต เพิ่นมาเกตออกเอารถแทรกเตอร์เพิ่นนะ มาเกตออกแล้วก็โรยเกลือ โรยเกลือแล้วก็โรยขี้ดินทรายเนาะ ยังไปได้ สั่นไปบ่ได้นะ นี่ ข่อยก็ย่องจ้องเจาะเอา มื้อนี้บ่ทันมื่นเพราะเป็นได มื้ออื่นเด้อเกิดบ่มีหิมะเกิดบ่มีฝนมาล้างนะมื้ออื่นสิหลายสิลื่นบักขนาดเลย วันนี้มันยังเพิ่งตกใหม่นะ ก็บ่ใหม่แต่เมื่อคืนพุ่นละ ตกมัดมือมัดคืน เบิ่ง บ้านแถวนี้ น้องเบิ้งมันหนาขนาดใดหนาแห้ง เบิ่ง ต้นหมอกต้นไม้ไม่แต่หิมะ หายใจ โทษที่พี่น้อง อากาศเนาะ กินได้เลยพี่น้องเอ้ยเฮามาอยู่น้ำเขาเฮาอยู่บ้านเมืองเขาเฮาก็ต้องสู้เนาะ อุ้ยโอ้ลื่น โอ้ยโทษที่พี่น้องหยาบคาย โทษที มันมึน อันพี่น้องขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะพี่น้องมันนี่พาพี่น้อง มายางไปเห็นงานน้ำกันกับยางหิมะ จงเจาะมันจะเลยพี่น้องยืดเลื่อนหน้าเลื่อนหลังไปนี่ละ ว่ากันบ่ได้เนาะโอเคจ้าสวัสดีค่ะ